หัวข้อที่127อนุตตริยะ6อนุตตริยะ ภาวะอันยอดเยี่ยม สิ่งที่ยอดเยี่ยม 1. ทัศนานุตตริยะ การเห็นอันเยี่ยม ได้แก่การเห็นพระตถาคตและตถาคตสาวก รวมถึงสิ่งทั้งหลายที่จะให้เกิดความเจริญงอกงามแห่งจิตใจ 2. สวนานุตตริยะ การฟังอันเยี่ยม ได้แก่ การสดับธรรมของพระตถาคตและตถาคตสาวก 3. ลาภานุตตริยะ การได้อันเยี่ยม ได้แก่การได้ศรัทธาในพระตถาคตและตถาคตสาวก หรือการได้อริยทรัพย์ 4. สิกขานุตตริยะ การศึกษาอันเยี่ยม ได้แก่การฝึกอบรมในอธิศีล อธิจิต และอธิปัญญา 5. ปาลิจาริยานุตตริยะ การบำเรออันเยี่ยม ได้แก่การบำรุงรับใช้พระตถาคตและตถาคตสาวก 6. อนุสตานุตตริยะ การระลึกอันเยี่ยม ได้แก่การระลึกถึงพระตถาคตและตถาคตสาวก ที่มา ทีฆนิกายปาติกวรรค พระไตรปิฎกเล่ม 11 ข้อ 321 หน้า 262 และข้อ 430 หน้า 307 และอังคุตตรนิกายฉักกนิบาต พระไตรปิฎกเล่ม 22 ข้อ 279 หน้า 316 และข้อ 301 หน้า 363 7. หัวข้อที่ 143 ทักขิณาวิสุทธิ์ 4 ทักขิณาวิสุทธิ์ ความบริสุทธิ์แห่งทักษิณาคือของทำบุญ 1. ทักขิณาที่บริสุทธิ์ฝ่ายทายกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหก คือทายกมีศีลมีกัลยาณธรรม แต่ปฏิคาหกทุศีลมีบาปธรรม 2. ทักขิณาที่บริสุทธิ์ฝ่ายปฏิคาหกไม่บริสุทธิ์ฝ่ายทายก คือทายกทุศีลมีบาปธรรม แต่ปฏิคาหกมีศีลมีกัลยาณธรรม 3. ทักขิณาที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกทั้งฝ่ายปฏิคาหก คือทั้งสองฝ่ายทุศีลมีบาปธรรม และ 4. ทักขิณาที่บริสุทธิ์ทั้งฝ่ายทายกทั้งฝ่ายปฏิคาหก คือทั้งสองฝ่ายมีศีลมีกัลยาณธรรม ที่มา ทีฆนิกายปาติกวรรค พระไตรปิฎกเล่ม 11 ข้อ 266 หน้า 143 มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต พระไตรปิฎกเล่ม 14 ข้อ 714 หน้า 461 อังคุตตรนิกายจตุกานิบาต พระไตรปิฎกเล่ม 21 ข้อ 78 หน้า 104 และอภิธรรมกถาวัตถุ พระไตรปิฎกเล่ม 37 ข้อ 1732 หน้า 590 8 หัวข้อที่ 190 สัมปทาคุณ 4 สัมปทา หรือสัมปทาคุณ ความถึงพร้อม ความพรั่งพร้อมสมบูรณ์แห่งองค์ประกอบต่างๆ ซึ่งทำให้ทานที่บริจาคแล้ว เป็นทานอันยอดเยี่ยมมีผลมากอาจเห็นผลทันตา 1. วัตถุสัมปทา ถึงพร้อมด้วยวัตถุ คือบุคคลผู้เป็นที่ตั้งรองรับทาน เช่น ทักขิไณยบุคคลเป็นพระอรหันต์หรือพระอนาคามี ผู้เข้านิโรธสมาบัติได้ 2. ปัจจัยสัมปทา ถึงพร้อมด้วยปัจจัย คือสิ่งที่จะให้เป็นของบริสุทธิ์ ได้มาโดยชอบธรรม 3. เจตนาสัมปทา ถึงพร้อมด้วยเจตนา คือมีเจตนาในการให้สมบูรณ์ครบ3การ ทั้งก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ จิตโสมนัสประกอบด้วยปัญญา และ 4. คุณาติเรกสัมปทา ถึงพร้อมด้วยคุณส่วนพิเศษ คือปฏิคาหกมีคุณสมบัติพิเศษ เช่น ทักขิไณยบุคคลนั้นออกจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆ ที่มาธรรมบทอรรถกถา เล่ม 5 หน้า 88 9. หัวข้อที่ 221 ธรรมสวนานิสงส์ 5 ธรรมสวนานิสงส์ อานิสงส์ในการฟังธรรม 1. อัสสุตังสุนาติ ย่อมได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง ได้เรียนรู้สิ่งที่ยังไม่เคยเรียนรู้ 2. สุตังปริโยทเปติ สิ่งที่เคยได้ฟัง ก็ทำให้แจ่มแจ้งเข้าใจชัดเจนยิ่งขึ้น 3. กังขังวิหารติ แก้ข้อสงสัยได้ บรรเทาความสงสัยเสียได้ 4. ทิฏฐิงอุชุงกโรติ ทำความเห็นให้ถูกต้องได้ และ 5. จิตตมัสสะปสีทติ จิตของเขาย่อมผ่องใส ที่มา อังคุตตรนิกายปัญจกานิบาต พระไตรปิฎกเล่ม 22 ข้อ 202 หน้า 276 10. หัวข้อที่ 300 สัปปุริสทาน 8 สัปปุริสทาน ทานของสัตบุรุษ การให้อย่างสัตบุรุษ 1. สุจิงเทติ ให้ของสะอาด 2. ปณีตังเทติ ให้ของประณีต 3. กาเลนะเทติ ให้ของเหมาะกาล ให้ถูกเวลา 4. กัปปิยังเทติ ให้ของสมควร ให้ของที่ควรแก่เขา ซึ่งเขาจะได้ใช้ได้ 5. วิจัยเทติ พิจารณาเลือกให้ ให้ด้วยวิจารณญาณ เลือกของ เลือกคนที่จะให้ ให้เกิดผล เกิดประโยชน์มาก 6. อภินหังเทติ ให้เนืองนิด ให้ประจำ หรือสม่ำเสมอ 7. ทะทังจิตตังปสาเทติ เมื่อให้ทำจิตผ่องใส และ 8. ทัตตวา อัตตมโนโหติ ให้แล้วเบิกบานใจ ที่มา อังคุตตรนิกายอัฏฐกานิบาต พระไตรปิฎกเล่ม 23 ข้อ 127 หน้า 248 ที่มาและหมายเหตุ ที่มา พระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต พุทธศักราช 2553 พจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลธรรม พิมพ์ครั้งที่ 19 นนทบุรี SR Printing Mass Product หมายเหตุ ปัจจุบันพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ.ประยุตโต ดำรงสมณศักดิ์ที่สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ หัวข้อธรรมและข้อธรรมเหล่านี้ เลือกตัดมาจากหนังสือพจนานุกรม เพื่อใช้เป็นสะพานเชื่อมไปสู่พระไตรปิฎก ผู้สนใจโปรดศึกษาเพิ่มเติมและอ้างอิงจากพจนานุกรมนั้นเถิด ธรรมสะพานครั้งที่ 19 จบแล้ว สวัสดีครับ